ไปกินโซบะอร่อยๆกันที่ซอยสุขุมวิท สามสิบสาม กันนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกมันอยู่ตรงไหนมันก็คือซอยเดียวกับคัสตาร์ดนากามูระนะครับ นี่ร้านนี้เลยอาซุม่าเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ร้านนี้เนี่ยถ้ามาช่วงมื้อกลางวันนะคนจะค่อนข้างเยอะนะครับ มาถึงเราอาจจะต้องลงคิวไว้ก่อนสักนิดนึงนะครับ กรณีที่เรามากันหลายๆคนต้องนั่งโต๊ะใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีกรณีที่คนที่เข้ามาสองคนเนี่ยเขาได้เข้าไปก่อนนะครับ มันก็จะเป็น process การจัดการโต๊ะของทางร้านนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเจอกรณีนี้ สาขานี้อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่ขับรถมานะครับ ใครที่ขับรถมาเนี่ยลองไปที่สาขาสองสุขุมวิท สี่สิบเก้าทับหก นะครับ ที่สาขานั้นเขาก็จะมีที่จอดรถให้นะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายก็จะกว้างขวางกว่าที่นี่นะครับสำหรับช่วงเย็นที่นี่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นร้านอิซากายะนะครับ เมนูอิซากายะเสิร์ฟห้าโมงเย็นนะ ใครอยากกินก็มาช่วงเวลานั้นแล้วกัน รอคิวประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ได้โต๊ะแล้ว วันนี้เรามากันหลายคนก็เลยต้องรอโต๊ะใหญ่นิดนึงนะครับ ร้านเซตของที่เนี่ยจะเป็นโซบะนะครับ ก็จะมีทั้งโซบะร้อนโซบะเย็นนะครับ แล้วก็ special menu ที่เป็น side dish นะครับ เลือกสั่งได้ตามใจเลย ใครจะสั่งดูกำลังนะครับ เพราะว่าโซบะเขาจานใหญ่มากๆ ชาเขียวเย็นเนี่ยเติมได้ที่โต๊ะเลยนะครับ ถูกใจสายกินน้ำแบบเรามากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเป็นเมนูนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะเลือกปริมาณโซบะได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสามก้อนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมันจะมาสามก้อนนะ นี่อันนี้เป็นปริมาณของโซบะสองก้อนนะครับ เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็จานใหญ่มากๆ ใครที่กินไม่ไหวเนี่ยแนะนำให้สั่งทีละก้อนนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาให้เราเติมโซบะได้ตลอดเลย มาแล้วครับของเราอันนี้โซบะสามก้อนก็จะมีโซบะทั้งหมดสามหน้านะครับให้เราเลือกดูสิครับเนี่ยแต่ละจานมาก็คือใหญ่มากๆแทบจะวางบนโต๊ะไม่พอเลยนะครับส่วนของเราที่เป็น T-type โซบะนะครับก็คือมันจะมีทั้งหมดสามท็อปปิ้งนะครับให้เราเลือกกินแต่เส้นโซบะเนี่ยก็จะเป็นเส้นแบบเดียวกันเลย ตัวเทมปุระอะครับก็จะมีเทมปุระที่เป็นถั่วแขกแล้วก็กุ้งมาให้ตามนี้เลยนะครับเส้นโซบะลวกมาตึงๆนะครับหอมดีเวลาเคี้ยวก็จะมีความกรุบๆสู้ฟันครับยิ่งได้จิ้มกับตัวน้ำซอสเย็นๆของเขานะครับสดชื่นมากๆเลยนะสำหรับเมนูนี้ก้อนเดียวก็จุกแล้วครับบอกเลยระวังด้วยตอนที่สั่งอาหารเทมปุระเนี่ยเราประทับใจตัวนี้มากๆเลยนะครับตัวถั่วแขกของเขาอะอร่อยจริงๆนะอยากจะสั่งเพิ่มเลยอะแต่ว่าแค่ที่สั่งมาตอนนี้ก็คือกินไม่หมดแล้วครับโดยภาพรวมนะครับโซบะเขาอร่อยมากๆเลยนะครับเส้นเคี้ยวหนึบมากๆเทมปุระเนี่ยเด็ดขาดสุดๆไปเลยนะครับใครที่อยากกินโซบะสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยตามกันมาได้ที่สุขุมวิท สามสิบสาม นะครับร้านอาซุม่าและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye จ้า